สวัสดีครับพี่เนฟเราเข้าสู่รายการ Fast Game Lock TV นะครับ วันนี้กับผมโดลินนะ วันนี้เราไม่ได้มา cast เกมนะครับ แต่จะมาเล่นเล่นเล่นนะครับ เนื่องจากว่างนะครับ ก็คือเกม Justin Bieber Real Haircut นะครับผมเป็นเกมตัดผมสระผมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นแก้เครียดกันนะครับ ซึ่งทรงผมที่เราจะทำนะฮะก็คือ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับของทรงผมของคุณกายเองนั่นเองนะครับ กายคุงคุณกายนะฮะ เอ๊ะ นะเราจะทำทรงนี้กันนะครับ ย่อก่อน นะนี่นะครับ นี่นะ This is the Justin Bieber นะครับ <coughs> ลิ้นพัน นะเราจะถอนไปทีละอย่างเลยอันนี้นะครับแน่นอนครับหวีครับ แน่นอนครับหวีได้ครับ นะ justin จะชอบทรงผมนี้หรือไม่นะครับ เราไม่สนใจครับ นะโอ้ รอ แล้ว justin เอ๋ย นะทรงที่นิยมในไทย ทรงที่นิยมในไทย นะ เด็กแว้นไทยครับ เย้ นะอย่างที่สองครับกรรไกรครับ นี่ครับลากนี่จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับแน่นอนครับ เราจะเป็นจอมเวทเย้ ครับเหมือนไล่เวทอะ เฮีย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 กดค้างไว้นะครับ พอปล่อยก็ยุบ นะต่อไปนะครับ อันนี้นะ อะไรครับแบตเตอรี่นะ เอาอันนี้ไม่ออก justin เอ้ยทำไมน่าสงสารตรงนี้ เห็นหลายเกมแล้วเกี่ยวกับ justin biever อะ ตั้งต่อย justin biever บ้างอะไรบ้างเตะบ้างตัดผม <laughs> ทำไมช่างน่าสงสาร นี่เป็นไงล่ะ เด็กเกรียนหัวเกรียนนักเรียนไทยเลยนะ เป็นไงล่ะ justin biever นั่นเลยต้องผมดำไว้ผมน้ำตาลเข้าโรงเรียนครูไม่ให้เข้าเว้ย คน เอาละครับ This is the Justin Bieber ไม่ได้ดิมันเหมือนคนไม่รู้อ่ะ <laughs> ทำไมไม่ยิ้มไม่ยิ้มอ่ะตบด้วยแบตเตอรี่นะ โอเคนะครับ เรียบร้อย justin biever นะครับแม่ทุย ครับต่อไปครับที่เป่าผมนะครับมา มันจะหลับตาทำไมครับ ไม่มีผมเป่างั้นเอาข้ามนี้ไปก่อนนี่คือ น้ำยาปลูกผมนะครับ ต้องปลูก หล่อเลยอ่ะ นะนี่ครับเป่าผม ตอนแรกนะเราต้องทำให้ผมสภาพเดิมก่อนนะครับ ได้ยังวะ ยังเกรียนอยู่ยังเกรียนอยู่ นะเราจะมาทำคุณกายกันเลยนะครับ อย่างแรกเราต้องเอาผมให้ เต็ม steam ก่อนนะครับ ผมจะเอาเป็นผมสีแม่งหลากสีหน่อย จะได้แยกง่ายๆ เดี๋ยวแบบ เอาง เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเอาทีหลังนะครับ เอาไว้หล่อเลยอะ พอดีมีออร่าเลยเนี่ย เพิ่มสีม่วงไปหน่อยชีวิตจะได้สดใส สงกรานต์ระวังด้วยนะย้อมผมสีนี้ไป เรียบร้อยนะครับ This is the Justin Bieber อะไรแล้วต้องทำให้ผมเขายาวถึงขีดสุด ยาวยาวยาว เรียบร้อยแล้วครับ คุณกายครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องทำให้ผมทั้งหมดมันลงมาแล้วก่อน ครับ ลง แล้วก็หวี โอ้โห ยิ้ม ยิ้ม ดูเหมือน justin จะชอบส่งคุณกายนะครับ ไม่ใช่กายไมค์ครับนะครับ เป็นคนในรายการนะครับ เจ้าของรายการเลยครับแหม มีน้องคนหนึ่งครับไปทัก Face ของคนในรายการคนหนึ่งนะครับ คุณเฟรมครับ ที่ถ่ายไปโอช็อกกับคุณกายนะครับ ถามว่าเฮ้ยพี่สองคนเข้ารายการมาได้ยังไงอะเหรอนะ ที่จริงเขาเป็นคนชวนผมนะครับ นะ ผมไม่ใช่เจ้าของรายการนะครับ ต้องแก้ความเข้าใจผิดตรงนี้ด้วยนะ เสียงเกมจริงๆผมจะปิดนะ มันน่ารำคาญนะครับ มันจะฮือหาหานะ justin มันจะร้องครับ ผมก็เลยปิดไป เอ๊ะทำไมผมข้างนี้มันยากจังวะ โอเคครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้า ต้องจัดเป็นหลายๆส่วน หวีให้ตรงก่อน นะ นี่มันผมหรือแป๊บซี่เนี่ย อ้าฮะ อื้อหือหล่อเหลา เดี๋ยวมันต้องมีเสาอากาศด้วยดี อ๋อ เด็กคุณแก ผมหน้ายาวไป หน้ายาวไป ไม่ใช่คุณกายนะ นี่คือคุณกายนะ เขาชื่อกายคุงนะครับ แต่ผมจะเรียกคุณกายนะครับ เคารพพระประธาน เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย หล่อหล่อยังหล่ออยู่ ยังหล่ออยู่ ยังหล่ออยู่ เฮ้ย เดี๋ยว สั้นไป สั้นไป เดี๋ยวโดนหักเงินเดือน ต้องเอาหล่อๆ โอ้ หล่อเลย ตรงนี้เอาออกหน่อย เย่ เย่ นะฮะ หล่อแล้ว ไม่หล่อแล้ว justin biever นะฮะ เสาอากาศ เสาอากาศ ไม่มีเสาอากาศนะคะ ไม่มีเสาอากาศมา นี่เสาอากาศ นี่เอาอันเดียวพอ ที่เหลือลงไป เฮ้ มาให้ข้างๆ เสียทรงเลย เรียบร้อยไปไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เสียทรงเลยอะ เสาอากาศนายทำให้เรายุ่งยาก เอาทรงนี้ไปไหมล่ะ เอาไอ้ตรงนี้ออกไปสิ เออ เย่หากใครสนใจเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เว็บไว้ด้านล่างนะครับ เอาฮาครับไม่เครียดครับเป็นเกมฆ่าเวลาอย่างหนึ่งเลยให้ดีๆเลยนะ เรียบร้อยนะครับส่วนตอนนี้ต้องดัด นะครับต้องดัด ยาวไปยาวไปตัดแม่งเลยโอเคครับนี่ที่เด็กคุณกาย ขึ้นมาทำไมไป ยอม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  ยอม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  เย่ นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ยาวไป ตัดเอาตัดดิ อ๋อยิ้มเลยอ่ะ justin ยิ้มแล้วอ๋อฮอ นี่ละเลง เอาตรงนี้ออกหน่อย อ๋อ รู้สึกเซ็กซี่อ่ะ อ๋อยิ้มด้วย นี่มันลงเหมือนเด็กแว้นไทย เด็กแว้นไทยอีกแล้ว <laughs> ผมตรงนี้ ตัดแม่ง ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ถ่ายเย้เฮ้ อ่าฮะโอ้โห หล่อเลย เอาละครับนะฮะนี่ซี่เดคุณกายนะเดี๋ยวต้องเพิ่มผมทองเอ้ยต้องเพิ่มเงาผมไปให้หน่อย โอ้โหไม่เงาผมทั้งหัวแล้วโอ้โห เรียบร้อยนะครับนี่คือเงาผมนะ ไม่ว่าเอาเป็นแบบเดิมเถอะ เงาผมแค่นี้ก็พอ เรียบร้อยนะครับนี่เรียก กายคุงนะฮะ มาต่อไปหลังจากที่เราตัดกายคุงเสร็จแล้วไม่บนหน้าที่แล้วปิดไปละ เราก็จะทำการไถครับไถ วิเท่รอเลย เสียดายนะมันไม่มียางให้มัด ไถ เอาตัดไม่ออก หวีก่อน นะฮ่าจากนั้นแล้วก็ละเลง ระบายสีไปบนหัวมันนะครับ เละแน่ justin เอ๋ย โอ้โหยังยิ้มอีก เป็นชายที่สุดยอดอะไรเช่นนี้ เราขอคารวะในตัวนาย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมทำหายหมด โอเค ผมขาวหายหมด โอเคครับ ถือดึง เย่ ถือดึง เย่ ถือดึง เย่ ถือดึง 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 เย่ อ๋อ ฮ่อฮ่อ โอ้โห ยังมีเสาอากาศ โอ้โห ยิ้ม ยิ้ม justin biever เลี้ยว haircut นี่มันพระอาทิตย์เหรอวะ เดี๋ยวเฮ้ยผมคิดแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นพระอาทิตย์ หล่อเหลา เดี๋ยวลากผมมาข้างหน้าหน่อย ไม่เอาดิ เราต้องเอากระจายกระจายดิ เย่ เอาละครับ อย่างแรกก็คือพ่นสีแดงให้หมด เติร์ดเติร์ด ไม่ดีแล้ว มันต้องเอาสีส้มกับสีเหลืองวะพระอาทิตย์ ไม่ดิ มันก็สีแดง แต่แดงนี้มันเข้มไป เดี๋ยวพระอาทิตย์มันแดงข้างในใช่ป่าวะ หรือว่าไงวะ ช่างแม่ง เอาส้มข้างใน เอาส้มข้างนอก ผมเชื่อว่า justin biever ต้องดีใจครับ ถ้าเกิดเขาเห็นคลิปนี้นะครับ เฮ้ เรียบร้อยนะครับ นี่คือ justin biever นะฮะ เซฟรูปครับ justin biever เรียกให้ครับ หลังจากนั้นนะครับ โอเค justin biever ครับ ไม่สำคัญปิดไปก่อน justin biever นี่ไง นะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มรูปภาพครับ จากคอมพิวเตอร์ครับ justin เนี่ย เย้ แล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ข้อความได้ถูกส่งให้ Justin biever ไปแล้วนะครับ ไหนๆแล้วก็ส่งให้เรากดไลค์เขาให้เขาหน่อยนะฮะเอาละครับ เราวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากชอบถูกใจกด subscribe กันด้วยนะครับผม มีอะไรติดต่อมาได้ทาง Face นะครับ ครับเอาวันนี้ลาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ